ฟังเสียงหั่นนะ โอ้ย and look at this มาแซ่บด้วยกันค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวานแบบอีสาน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปทำแกงเห็ดผึ้งหวานแบบฉบับนิวซีแลนด์เพราะว่าเรามีอะไรเราใส่แบบนั้นนะ นี่โชว์สวนนิดนึง อันนี้คือสวนผักของปุ้ยนะคะ มีผักชีลาวเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวจะตัดไปหมดเลยนะ ถัดมาก็เป็นต้นตะไคร้หอมๆงามๆอวบๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ปุ้ยปลูกไว้ด้านนอกนะคะ ก็แต่เดี๋ยวพอหน้าหนาวจะต้องย้ายเข้ากรีนเฮาส์นะ ส่วนที่เด็ดมาเนี่ยปุ้ยเอาไปชำต่อได้อีกนะเออ และอย่างที่บอกนะคะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นนี่คือต้นกวางตุ้งง่อยๆของปุ้ยค่ะปะเอาไปใส่ด้วย และนี่ค่ะภูมิใจนำเสนอน้องงามมาก ขึ้นเหมือนวัชพืชเลยค่ะ อันนี้คือต้นแมงลักนะคะ อันนี้เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีเก็บถนอมที่นี่นะ อยู่นิวซีแลนด์หนาวๆ ช่วงที่เขาขึ้นเยอะๆแบบนี้นะ เก็บไปเลยค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตก ยิ่งเก็บยิ่งแตก แล้วพอเก็บเสร็จนะ ปุ้ยก็เอาไปใส่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ ดังนั้นเวลาที่ฤดูหนาวมานะ ปุ้ยยังสามารถเอามาใช้กินได้รสชาติเหมือนเดิม หอมเหมือนเดิมแต่ texture เขาก็จะเป็นแบบแช่แข็งอะเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีให้กินจ้า อ่ะ เก็บไปเลย สำหรับแกงเห็ดก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ แกงจะได้หอมกลุ่นเลยค่ะ นี่งามๆเลย มาจ้าถัดมาก็คือพริกขี้หนูนะ ปุ้ยเพิ่งเคยปลูกพริกขี้หนูปีแรก ตอนแรกปุ้ยเห็นเขาเป็นสีม่วง ปุ้ยก็งงว่า เอ๊ะ พริกขี้หนูอะไรนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย เอ่อ หลังจากถ่าย ถ่ายคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ปุ้ยก็มาดูน้องเปลี่ยนเป็นสีแดงก็อ๋อ เพิ่งรู้เลยว่าพริกขี้หนูเนี่ยก่อนที่เขาจะสุกนี่เขาเป็นสีม่วง น้องเผ็ดพอตัวอยู่นะคะ ก็นี่เดี๋ยวเด็ดไปใส่ประมาณนึงจ้า งามๆเลย ต่อมาก็เป็นถั่วค่ะ นี่นะ โอ้โห เป็นแหล่งอาหารของหนอนจริงๆ ดูใบสิคะ พรุนไปหมดเลย ต่อมาเป็นซูกินี่หรือแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ มีหนึ่งลูกน้อยๆ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นค่ะ โอเค แล้วนี่ก็คือผักกาดหอมหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ คือปุ้ยงงมาก ปุ้ยคิดว่าปุ้ยไม่ได้ปลูกแต่น้องขึ้นนะคะ แต่ดูออร์แกนิกไหมล่ะ หนอนมาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะเด็ดไปใส่ให้หมดเลย นี่ ง่อยๆ แต่เดี๋ยวใส่ลงไปก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าง่อย และนี่นะคะทุกคนนี่ก็คือผักสวนครัวทุกอย่างของปุ้ยที่เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในแกงเห็ดอีสานนะคะนะไม่ว่าจะเป็นใบแมงลัก พริกจินดานี่คือจากปีปีที่แล้วที่ปลูกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกพริกขี้หนูที่เป็นสีม่วงซึ่งไม่เคยปลูกเหมือนกัน มีสองอย่างที่ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ก็คือกระเทียมกับหอมแดง นี่คือตะไคร้สดๆจากสวนเลยนะคะและนี่ก็คือถั่วเขียวนะคะ ถั่วก็คือถั่ว มันไม่เหมือนถั่วฝักยาวแต่ว่า ก็เรียกว่า green bean อะนะคะ อันนี้ก็ผักไม่รู้ขึ้นยังไง ไม่รู้มายังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาใส่ด้วยนะคะ มีใบกวางตุ้งนะคะ บวบบวบอันนี้จริงๆมีในสวนแต่อันนี้คือพี่พี่ที่รู้จักเอามาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็นี่ผักชีลาวที่มียอดอยู่เท่านี้ต้นเดียวนะคะ ก็พอได้แกงแต่ไฮไลท์เลยจ้า ไฮไลท์ก็คือ น้องเห็ดพอชินี่และนี่คือวิธีเก็บของปุ้ยนะคะ ปุ้ยเนี่ยทำความสะอาดน้องอย่างที่เห็นตอนที่ทำให้ดูปัดแล้ว แล้วก็เอามาล้าง เอามาเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วปุ้ยก็เอากล่องเนี่ยมารองด้วยไอ้ paper towel เนี่ยค่ะ กระดาษเช็ดทำความสะอาดอาหารเนี่ยนะคะรองไว้ใต้ก้นแล้วก็เอาเห็ดวางเสร็จแล้วก็เอาอีกแผ่นนะคะ ปิด แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ แช่ไว้ในตู้เย็น เพื่อนๆเชื่อไหมว่าอยู่ได้ไป สองสาม อาทิตย์เลยนะคะ โดยที่น้องไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็ยังกรอบอร่อยแบบนี้ โอเคจ้า เดี๋ยวเราไปทำแกงเห็ดกันเลย ก่อนอื่นก็เดี๋ยวทุบตะไคร้ก่อนนะคะ เอาจริงปุ้ยก็ไม่ค่อยชำนาญนะคะ ในการทำแกงเห็ดอีสานนะคะ ปกติแล้วเพื่อนๆมากินที่บ้านก็จะทำให้กินนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่า กินได้หรือเปล่า นี่นะคะ ปุ้ยก็ หั่นผักเตรียมไว้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเอ่อตั้งซุปไว้ก่อนนะคะ ก็ดังนั้นซุปก็จะมีหอมแดง มีตะไคร้แล้วก็มีกระเทียมค่ะ ใช่ไหม ใครที่เป็น นักแกงเห็ดตัวยงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าใช้สูตรไหนกันนะเผื่อ ครั้งนี้ปุ้ยไม่สำเร็จปุ้ยจะได้ไปลอกนะ โอเค หอมแดงนะคะ ที่นี่ที่นิวซีแลนด์ถ้าเป็นหอมแดงแบบที่หอมแดงเล็กๆนะคะ แพงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นที่เราใช้นะคะก็จะเป็น หอมแดงแขกนะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็กระเทียม ปุ้ยก็ไม่แน่ใจว่ากระเทียมต้องทำอะไรกับเขานะ อันนี้เรา กระเทียมที่นี่นะคะ ก็กลิ่นแรงมากเลย เพราะว่าอากาศที่นี่มันเย็น ปุ้ยก็เลยเอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ
จากนั้นเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมาตำให้ละเอียดนะคะ แต่มาดูซิว่าปุ้ยจะละเอียดได้แค่ไหนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่พริกด้วย ปุ้ยเป็นคนไม่ได้ชอบกินเผ็ดมากก็จะใส่พอประมาณนะจ๊ะ
เดี๋ยวชิมอันนี้ให้ดูนะ อู้เผ็ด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  โอ้เมื่อกี้ใส่กี่เม็ดละสามสี่จินดาอะ พริกม่วงเด็ดเราก็ไม่อยากทิ้งนะคะ ใส่ให้หมดเลย โอ้ยหมดไหมอะ อ่ะหมดก็หมด โอ้ไม่หมดอ่ะใส่เท่านี้แหละ โอเค ไปตำให้ละเอียดก่อนจ้า โอเคค่ะตำได้หยาบประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ เอามาละลายในน้ำเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะตักน้ำล้างครกนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวผงนัวจะใส่บ้างนะคะ แล้วก็ทีนี้นี่ให้ดูปลาร้า ปลาร้านี้พี่ที่รู้จักก็ทำมาให้นะคะ ขอบคุณอีกนะ ใส่เป็นเลยจ้า นี่ แล้วก็ตั้งให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยจะทยอยใส่ผัก ในแกงเห็ดเขาบอกว่าใส่แค่เห็ดแต่ปุ้ยมีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาทยอยผักใส่จ้า มาจ้าเดี๋ยวจะทยอยใส่ผักแล้วนะคะ นี่เห็ดทาวกานะคะ ที่เก็บได้แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวจะใช้ให้หมดเลย จากนั้นก็เดี๋ยวจะใส่ถั่วก่อนนะคะ เพราะว่า ถั่วจะสุกยาก แล้วก็ใส่บวบนะคะเฮ้ยไม่ใช่สิ ก็คือซูกินี่ค่ะ แต่พอเราปลูกให้ใหญ่เนี่ย คนเขาก็จะเรียกว่าบวบนะคะ ใส่ถั่วลงไป ใส่ก้านผักกาดเขียวนะคะ โอ้ยใส่ผักสารพัด คือประเด็นไม่ใช่อะไรเพื่อน ตั้งใจลดความอ้วนด้วยค่ะ อยู่นิวซีแลนด์มาเนี่ยบอกเลย น้ำหนักขึ้นมาแล้วห้ากิโลนะคะ อยู่มาสี่ปี แม่เจ้าไม่ไหวจะเคลียร์ โอเค เดี๋ยวมารอดูตอนใส่เห็ดเลยนะ มาจ้า ทีนี้ขอโชว์ความงามของน้องเห็ดหน่อยนะคะทุกคน ฟังเสียงหั่นนะ โอ้ย and look at this ดูนะคะ แม่เจ้า งามงดมากเพื่อนๆ โอ้โห ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เลย ก็หั่นใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะได้แบบว่ากินอย่างอิ่มหนำสำราญ เต็มปากเต็มคำ อือหือ อ่ะ อีกสักครึ่งหนึ่ง โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย ขาวอะไรขนาดเนี้ย คือแบบ คงไม่ได้ทำหมดนะคะ เพราะว่าจะเก็บลิลลี่เขากินอยู่นะ แต่เขาบอกว่าเขาชอบแบบทอดแบบเทมปุระอะค่ะ ชุบแป้งทอดนะ ก็จะพยายามเลือกลูกที่นิ่มใส่ไปก่อน ซึ่งเอาตรงเพื่อนๆ มันแทบไม่มีลูกนิ่มเลยอะดิ อืม ดูดิ มันน่ากัดจริง แต่อย่างว่านะคะ จะให้เก็บไว้คืออ๋อมีนะ ไอ้ลูกที่มันแบบเหมือนมีหนอนนะคะ แต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆว่าหนอนมันออกไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างปุ้ยอ่าโปรตีน กินจ้ะ นี่อุ้ยลูกนี้เละนิ่มนิ่มนิ่มลูกนี้เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะจะตัดอันนี้ก่อน หนึ่งสอง โอ้ my god นี่ขนาดนิ่มแล้วนะ ฟังเสียงค่ะ โอ้ย สุดยอด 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 ทำคนทำกินคนเดียวก็จริงแต่ว่า เออเราก็ทำครั้งเดียวเราก็เก็บไว้กินได้นะคะ แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ โอเค วันนี้ปุ้ยจะใช้ เห็ดผึ้งหวานประมาณนี้ปาไปใส่หม้อกัน โอเค ใส่หมดทุกอย่างเลยจ้ะ ทั้งเห็ดทั้งผัก โอ้ย อัดลงไป อัดลงไป เอาจ้า เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จแล้วนะ เหลือใส่ใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาวจ้า และตอนนี้ผักก็น่าจะเริ่มสุกกันหมดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเติมน้ำตาลลงไป จะได้กลมกล่อมนะคะ แล้วก็นี่นะ ใส่ผักที่เหลือค่ะ เม็ดเอ่อใบแมงลัก ผักชีลาวนะคะ แล้วก็พริกนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ปิดไฟเลยจ้า มารอดูกันนะ ดีมากเลยอ่ะ นี่นะคะ แกงเห็ดของปุ้ย โอเคค่ะ ก็วันนี้มาทำแกงเห็ดนะคะ แทบจะเป็นครั้งแรกเลยล่ะค่ะนะคะ ก็แล้วเดี๋ยวจะกินเผื่อทุกคนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามต่อนะจ๊ะ อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ บาย